ผ่านมา 31 ปี วนดูทุกปีคิดถึง 3 5 7 สี ออกวงการมีลูกกันหมด ทันเรื่องไหนกันบ้าง 14 ละครซิทคอม เรียกเสียงหัวเราะ อยากให้เรื่องไหนกลับมารีรันอีก 1. คู่คนละขั้วนำแสดงโดยภูริ หิรัญพฤกษ์-แซม พนมกร และมีเหมียวประวรรัตน์เป็นนักแสดงสมทบ ยุคสุดท้ายของซิทคอมดีมีคุณภาพของประเทศไทย 2. 3 หนุ่ม 3 มุม นำแสดงโดยทรงสิทธิ์ รุ่งนพคุณศรี ศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง ปฏิภาณ ปฐวีการ ออกอากาศยาวนานมากถึง 8 ปี พ.ศ. 2534 ถึง 2541 3. คู่ชื่นชุลมุน นำแสดงโดย นิดอรพร ดูสัญญา ออกอากาศปี 2536 ถึง 2537 4. ไม่ค่ะ นำแสดงโดย มายุรา เสวตศิลา ดวงตาตุงคมณี อัชราพันธ์ ไพบูลย์สุวรรณ กำกับการแสดงโดย พอูล จันทร์สิริ ออกอากาศเมื่อปี พ.ศ. 2531 ทางททบ. 5 5. จุดนัดฝัน นำแสดงโดยชอนจินดาโชติ จิตตนันดา ลัมมกานนท์ ลัลลลิน เตจสา เวทกรกฎ ตุ่นแก้ว ออกอากาศปี 2558 และที่ผ่านมามีออกอากาศปี 2538 6. หกตกไม่แตก นำแสดงโดยภูทะเนศ หงมานพ อันเบิร์ต เดมอน วุฒิสิทธิ์ สืบสุวรรณ รัฐเศรษฐ์ กรศูนย์ เอกภพ จันทรังสี เอกชัย เอื้อสังคมเศรษฐ์ ปี 2538 วง UHT มาเล่นละครเรื่องนี้ 7. เฮงเฮงเฮง นำแสดงโดยอาทิ กล้วยเชิญยิ้ม ปุ๊ปิยมาศ ราศีดิศกุล กวินรัตน์ ออกอากาศตั้งแต่ปี 2545 ถึง 2559 8. นัดกับนัด นำแสดงโดยสุกฤตวิเศษแก้ว อาณัตพล สิริชุมแสง ซอจียอน อิสริยะ ภัทรมานพ ทันสิตาง สุวัชราธนกิจ ปี 2550 ถึง 2558 ทางช่องโมเดิร์นไนน์ทีวี 9. บางรักซอย 9 นำแสดงโดยศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง และพิยดาจุฑารัตนกุล ออกอากาศตั้งแต่ปี 2546 ถึง 2555 ทางช่องโมเดิร์นไนน์ทีวี 10. หมู่ 7 เด็ดสารดี นำแสดงโดย 33 ความรักสัมพันธ์ของตัวละคร อาทิ ชมพูนุชปิยพานี มาริโอเมาเลอร์ วรุษวรธรรม ออกอากาศตั้งแต่ต้นปี พ.ศ. 2549 จนถึง พ.ศ. 2544 11. เนื้อคู่ประตูถัดไป นำแสดงโดยซันนี่สุวรรณเมธานนท์และพอลล่าเทเลอร์ ออกอากาศปี 2551 ถึง 2553 ทางช่อง 5 12. คู่กิ๊กพริกกับเกลือ นำแสดงโดย รังสิตศิรนานนท์ คนึงนิตจากสมิทธานนท์ ธนวัฒน์ เปล่งศิริวัฒน์ แซมมี่คลาเวล ออกอากาศปี 2551 ถึง 2556 ทางช่อง 7 13 กลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ นำแสดงโดยหนุ่มสุวินิต ปัจจมาวัฒน์ แตงพงศกร เบนธีรวี ฟานอังคาริน เจสซี่ดนาย เจมส์ณัฐปวีณ ผู้หญิง จิ๊บเบญญาณัท เตยกัญญาริน มีนการคนึง ปี 2545 14 แพคทอรี่ที่รัก นำแสดงโดยณัฐพล ลียวนิช อชิรยา พีรพัฒน์ กุญชยา ศิรพันธ์ วัฒนจินดา เพชรท้ายวงคำเหลา ณัฐพัฒน์ วิพัฒระตระกูล ออกอากาศปี 2552 ถึง 2554